มาดูว่าจะได้ไหมตอนเนี้ยเลี้ยงยิงเดียวๆไม่เน้นต่อบอล สวยอุ้ยเขาจะเบียดเขาจะเบียด double touch สวยมาพ้นละเนี่ยไปไม่ได้ละ รอวกมาใหม่ ข้างหน้ามีมาสับอีกทีสวย ไปไม่ได้นะไปเฉียงช้า ต้องวกกลับมาอีกโอ้สามตัวนี้ทำไงดีเนี่ย เหมือนกันไปได้ไหมไม่ได้ก็วกนี่ รอวก วกกลับมาไปไม่ได้ วกกลับมาสวยอยู่ข้างหลังเราแหละให้กาลิเบลหาช่องก่อนตัวอื่น เลี้ยงรอ ว่าไงโอ้โหตามมาเกินนะ double touch สวย ได้อยู่เนเวทสวย เขาเคลียร์ก่อนมาเคลียร์ก่อนก็ไม่เป็นไร เอา รอรับนี่เลยใช่ไหมคาร์ลอสเนี่ยดีดีนะ ตัวก็เล็กแต่หม่งได้เกือบทุกรอบอะ นั่น จะยังไงเนี่ยโอ้โหยิงไกลเลย ตรงกรอบด้วยนะ เอาซานี่มาเฮ้ยทำไมซานี่ ร่างไหนเนี่ย โอ้นั่นนั่น โดนจนได้ ไม่เป็นไร โดนยิงโอ้โห เอาบอลไม่ได้อย่างเงี้ย ล็อกเป้าแล้วมั้งหยอกหยอกมันไม่มีหรอก เลี้ยงไปสวย วกต้องวกแล้วนะเอ้ย ได้ไหม โอ้โห ไปไม่ได้ ยัง ดูก่อนว่าเขาจะ รับยังไงถ้าเล่นเลี้ยงจะรับตัวเดียวหรือรับสองตัว รับตัวเดียวนี้เลี้ยงง่ายนะนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ย แต่สองตัวไปยากตัวเดียวนี่ เข้าโกเลยใช่ไหมเอ้ย จะเลี้ยงเข้าโก นี่ นี่เลี้ยงเข้าโกยังได้ถ้าตัวเดียวนี่โอ้ ไปเก่งอะ เสียดายมัน double touch ไม่ทันนะถ้าเลี้ยงตัวเดียวโอ้ เอ้ยถ้าแย่งตัวเดียวเลี้ยงง่ายนะ นี่เอาคืนไป เอาใหม่ ได้มาตัวนี้ก็ได้เนี่ย เลี้ยงมันเหมือนกันไปได้ไหมไม่ได้ก็วกนี่ รอวก วกกลับมาไปไม่ได้ วกกลับมาสวยอยู่ข้างหลังเราแหละ ไม่ได้นะ โอ้โหจะ double touch ไม่ทัน นั่น โอ้ยเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย สวย ไปไหม นี่ก็ได้โอ้ยขาสั้นไปไม่พ้นนะ อ้าวว่าไง เฮ้ย บังอยู่เนี่ย ไปไม่รอดสวย มาแล้วกระเบล ออกมานะหาที่โล่งหาที่ วิ่งก่อน คงต้องวิ่งกลับลำสวย โอ้โห โอ้โหโดนไหมเนี่ยนั่น นี่โอ้สวยงาม ดียัง เอามาทัน ไปก่อน ใช้ skill นี่ มันช้ามัน เดี๋ยวอย่างนี้มันคล่องกว่า นี่เห็นไหมเน้นวิ่งเอา นี่สไตล์เน้นวิ่ง ไปเลยคนเดียว ได้ไหมเนี่ยต้องหักแล้วนะ เรียบร้อยโอ้โห เบลวิ่งมาตั้งแต่หน้ากู นี่ ได้แล้ว เน้นแบบ หยุดแล้วก็วิ่งหยุดแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็หันวิ่งแล้วก็หยุด skill ว่าถ้ามีพื้นที่ก็ใช้ ถ้าโดนลุมเยอะๆใช้ skill แต่ถ้า ตัวต่อตัวนิดเดียวนี่วิ่งกด speed หนีเอา เขาก็ตามเราไม่ทันละ นั่น ตีเสมอแล้วนะ1-1เนตเวทก็ได้เอาไป ไปคนเดียวก็ได้นี่เนตเวทนี่ เฮ้ยเขาจะไล่เบียดนะ โอ้ยมาได้เฉย ชัวร์มินี่เก็บเลย ได้ไหมเนี่ย เขายังของบนเดียวแน่นเลย จะแน่นไปไหนมาข้างในไปแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม ไป ขึ้นหน้าแล้วให้ไม่ให้ ไม่ได้อีก สวยนี่แหละให้เบล สวยอุ้ยเขาจะเบียดเขาจะเบียด ดับเบิลทัชสวยมาพ้นละเนี่ยไปไม่ได้ละ รอวกมาใหม่ ข้างหน้ามีมาสับอีกทีสวย ไปไม่ได้นะไปเฉียงช้า ต้องวกกลับมาอีกโอ้สามตัวนี้ทำไงดีเนี่ย ได้ไหม ไม่มีดวง โอ้ยสวยเอาไปหาคนวิ่งก่อน รอให้กาลิเบลหาช่องก่อนตัวอื่น เลี้ยงรอ ว่าไงโอ้โหตามมาเกินนะดัมทัดสวย ได้อยู่เนเวทสวย แต่ยาวไปแล้วได้อยู่ ตัวนี้ก็เลี้ยงได้นี่ ยังได้อยู่นี่โอ้ยโกออกมา <laughs> เข้าเฉยนึกว่าจะตำ นี่อยู่ดีๆก็เอาโกออกมาสงสัยรำคาญ หรือกดผิดนะ <laughs> ออกมาเฉย2-1เลยเนี่ย จากจะเสมอ กลายเป็นจะชนะแล้ว เมสซี่ บังอยู่สวย เฮ้ยเฮ้ยตัดสินใจดีนะเนี่ย โก้ยแต่ผิดแล้วนะโอ้ย ขายาว ขนาดนั้นเลยแล้วนะ ไป ไป ไม่ได้อีก วางมา รออยู่นะ ใครเนี่ยเดมเบเล่ <laughs> ชุลมุน ไม่เอาบอลกันเลย นั่น ไป เบล เอามั่ง ตั้งแต่หน้าโกแล้วเนี่ยแหละ ไปไม่ได้ เอาใหม่เบล แก้ตัว ไปแล้ว ไม่เลี้ยงแล้ว นั่น โอ้โห จะว่าไง บังไว้ บังกลางไว้ เดมเบเล่ นั่น <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ จะ เปิดข้างอย่างเดียว ได้การนะเนี่ย ตาเนี้ย ว่าไง เฮ้ย หมดเวลาแล้ว นั่น 1-2 นี่ ดูจังหวัดกาลิเบล <laughs> สับมาได้ไงไม่รู้ ใส่ก้อยเข้าอีก ดอกนี้ก็ดีนะ แต่ดอกเนี้ย <laughs> เดี๋ยวดีเอาโกออกมา โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย โอ้โห ปั่นโค้ง โค้งแท้โค้งว่านะ โค้งอ้อมตัวทุกตัวเลย นี่ โคตรดีนะ นี่ ตัวเล็กๆเนี่ยเลี้ยงดีดีนะ ค่าพลังเลี้ยงก็ไม่ได้ดีเลยนะ ตัวนี้แต่เลี้ยงรู้สึกเข้ามือ คล่อง โอ้ย ชนะสักที มาแล้ว ตาแรก <laughs> เดี๋ยวรอกาลิเบล มีซีดันเทิร์น จวดกว่านี้แน่นอน